เอาสูตรคำนวณไหม
เรามี ระดับโรเจอร์สัก 4,000 4,000แต่ว่า น้องเมียผม โรเจอร์มันสอนอยู่ป.6 ทำงาน แล้วก็
ทำไมต้องขนาดนั้นเลย
นั่นน่ะดิ ผมว่า เอ๊ะความจริง ระดับโจ๊กเกอร์ก็สบายผม
ไม่มันก็ไม่ได้สบายหรอกแต่ว่ามัน <laughs> แต่เพียงแต่ว่า ไม่อะผมก็ไม่เคย
มันก็ไม่น่าจะหนักขนาดนั้นนะ
คือมันเป็นช่วงเวลาคือมันไม่ได้แบบโอ้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ค่อยได้
โอ้แต่ว่านี่ตลอดเวลานะถือว่าเขาไม่ได้ทำงานนะเขานั่งเล่นอะไร ใน
เจอกันอย่างนี้ก็ผมต้องไปทางไหน
โต๊ะ อะไรนะ
หยอดก็รับ ตี ตีจนตีออกสนามแม่งหมดแล้วเนี่ย
อยู่ที่ความไอ้นี่ของตัวเองเขาเรียกอะไรความแม่นของตัวเองครับ ตัดให้แม่นทิ้งหลังให้แม่นอย่างนั้นเอง
แม่ง สนามมีแค่ตรงนี้ผมก็ออกข้างนอกหมดเลย
แม่นนี่หมายถึงออกแม่นแม่น
ออกก็คือไม่เข้าเลย
อาจจะยังไงนะอดทน
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไม่มันก็เป็นเหตุผลที่เราต้องเหนียวเพราะมันคือมันต้องอดมันคือความอดทนเพราะผมโจมตีไม่หนักเหมือนคนอื่นมันก็เลยต้องใช้
ใช่ อ๋อใช่
พื้นฐานอื่นเข้ามา
ไม่ใช่ว่าคนเหนียวไม่เหนื่อยนะคนเหนียวก็เหนื่อย
มันก็ต้องวิ่งเหมือนกันว่าแบบ
คนตบก็เหนื่อยครับที่สำคัญนะท้อด้วย
แต่คนตกก็เหนื่อยกว่า
ท้อด้วย คิดกันแล้วว่าจะตบไปทางไหนตบให้แรงอีกแถมต้อง ไม่ใช่ไม้เดียวด้วย อ้าวทีมงานเราอยู่โน่นมาเลยฮะลงพอดีเลย
เอง
นี่ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอเดียวใช่ไหมพี่
สองคอร์ดสองคอร์ด
สองข้อ
น้องไก่ไม่สบาย
ลงเลย
เอาเลย
ชิบหายแล้วเหลือกี่คนวะเนี่ย
แล้วนะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เหลือ
เดี๋ยวมา เมื่อกี้แหกปากนะ
ไหน ไปเรียนกับไอ้ปาสีตกต้นตาลมา ดูขอดูสีนครินทร์หน่อย มันจะเลยพัฒนาการไว้นิดนึง
เฮ้ย
คืออะไร
พัฒนาการแหละเลยพัฒนาการไป
อ๋อ เจอคลองตันแล้ว
ตันเลย
ไปไหนไม่ได้แล้วเจอความตัน
ที่ บ้านอยู่คลองตัน
เมื่อกี้ยังไม่ได้คิดเลยนะ ยังเหนื่อยอยู่
ใช่ไหมใช่น้องใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เห็นลงชื่อผมลบแชทไปแล้วอ่ะยังใครยังมีแชทอยู่
ลบแชทซะด้วย
เผลอ
นี่มีพิรุธ
ลบผิดนะ
เออมีพิรุธปะเนี่ย
โฆษณา
หืม
มีพิรุธ
คิดเนี่ยหนูว่าคิดอะไรแน่เลยเนี่ย
มันเยอะ โฆษณามันเยอะ
อะ
เดี๋ยวนี้ไม่ดูแล้วฮะคลิปครับ
ทำไมครับ
ดิวตรงดีกว่า
อุ้ย
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเสื้อก่อนดีกว่า แสบมากนะ
เดี๋ยวมานะจ๊ะ โอ้พอดีเลย1 2 3 4 5
ลงกันเลยท้ออยู่ตอนนี้
อาจารย์เอามาเร็วๆเร็ว เรียกแขกให้พี่
อันนี้สาลี่ลูกจะคล้ายๆท้อ
ตอนนี้เป็นลิงอะถือลูกท้อ
เปลี่ยนชุดแล้วเร็ว เขารอพี่อยู่
ต้องการเลยเหรอต้องการเลยเหรอ
ต้องการตัว
ใช่ใช่เนี่ยเขารอพี่คนเดียวเนี่ยพี่รีบไปใส่รองเท้าแล้วนะ
ตอนนี้
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ไอเราก็นึกว่าน้ำยังไม่ท่วมรู
กี่คนแล้ววะเนี่ย9
ยังไม่ออกจากบ้านกันนึกว่าน้ำยังไม่ท่วมรู
ปลาไหล
คนไม่ใช่จิ้งหรีด
เดี๋ยวมาใหม่
ออก ผมใส่ตาสั้นออก โอ้โหตบแล้วมัน สรุปแต้มแต่ละแต้มที่คือได้ที่จานแนทได้นี่คือพวกผมตีเสียกัน 80% เลยนะ คือพอมันลูกแรกแล้วมันไม่ได้ปุ๊บ มันก็คิดไปอย่างอื่นแล้ว
ใช่
อีจังหวะอีลูกสองที่คิดเนี่ยแม่งลังเลไปหมด
แต่สนุก เล่นกับคนแบบนี้สนุกเพราะว่า เรารู้อยู่แล้วว่าครับเขารับเทิร์นมา มันทำให้เราได้แบบ ได้คิด แก้วิธีอื่นแต่ถ้าเล่นกับพวกแบบ รับไม่รับเทิร์นอ่ะไม่รับโยนมารับแบบโอ้โหรับแล้วเราเล่นต่อยากอ่ะไอ้พวกนั้นอ่ะ
มันจะไม่เหนื่อยเลย
เล่น แต่ว่ามันเล่นไม่
มันไม่สนุก จะหน้าแหกแล้วนะ อ๋อ
อ๋อโอเค
โอ้
ตัดก็ดี ยิงตัดก็ดีขึ้นมา ไม่รู้ว่าแต่ลูก สนามนั้นมันที่
หนึ่ง
ลูกสนามขาว
ทำไม
ตีไปพุ่งฟึ้งแล้วกันนี้
เออ
จริง
เออ
แล้วไปตีเหมือนไปตีไม่เป็นเลยอะ เขาน่าจะออกมาจนแบบหนักเลยปะ
ตีไปแรกๆก็พุ่งฟึ้งแล้วก็ ดูดิ ดูดิเหมือนจะบอกจะย้อยหลังตลอดเลย
เนี่ยเราก็เคยใช้นี่นะ ไอ้หลอดสีทอง
เขาน่าจะกดมาตั้งแต่นี้ ดูเลย
คือลูกไหนที่เราคิดว่าออก ย้อยลง
ใช่เนี่ยดูนะ ของสนามขาว เดี๋ยวไม่ใช่อะไรหรอก การเขาได้ ใส่แว่นของโทนี่สตาร์กอยู่
นี้ใช่ไหม
ใช่มันจะเห็นลูกแบบ ลูกมันจะช้าๆใช่
กูคำนวณไว้หมดแล้วต้อง
ใช่มันจะมีเรดาร์วิ่ง
ไม่ตีด้วยแล้วนะ
น่าจะอุปกรณ์ขนาดนั้น
อ๋อที่ลงชื่อไว้3คนก็มีอันนี้ด้วยนึกว่าแฝด2คน วอร์มเลยครับวอร์มเลย ผมโดนไปแล้ว1เกม
มีถ้าลูกข้างหลัง3 ปีเลยต้องออก ทีนึง ดูดิ เฮ้ย จะ ได้แต้มจากแต้มเพียงต้องใช้ลูกหลอกเท่านั้นเองกำลังจะไปเรื่อง
แค่จะตีไปทางไหนก็คิดนานแล้วฮะ ต้องให้หลอกด้วยเหรอ
ใช่ใช่ ลูกหลอก
เดี๋ยวผมวอร์มให้มา
แต่กลุ่มนี้เกิดขึ้นยังไงอะฮะ
จริงๆกลุ่มเนี้ย ผมก็โดมอ่ะ เป็นแขกรับเชิญ ซึ่งเขา แชมป์ทีแล้วก็ พวกเราแล้วก็อีกหลายๆคนแต่ว่าอันนี้ใหม่อันนี้มือใหม่มือใหม่มาเลย เขาตีอยู่ข้างๆสนามของพี่ชูอยู่นะ
อ๋อก็คือที่นี่แหละ
ที่นี่แหละ
อืม
แล้วพอ กวนผมแตกปุ๊บ เขาก็คนขาดมั่งอะไรมั่งเขาก็เลยเชิญโดมมา โดมก็เลยดึงผมเข้ามา
แล้วลูกพี่ยังอยู่แถวนี้ปะเนี่ยเห็นแบบตอนก่อนหน้านี้นานทีก็เห็นโผล่มา แต่ว่าก็แบบว่า
พอ แรงเขาก็กลับอีสานครับพอ
กลับไปทำอะไรข้างแรง
เขาก็จะกลับ
ไม่กลับหน้านาหน้าน้ำเหรอ
ไปลงรูแย่
เป็นพักที่เหรอไม่รู้ไปไหน
แล้ว พอน้ำมาเขาก็หนีน้ำท่วมรูกลับมากรุงเทพ ไม่รู้เขาก็ไปมาอย่างนี้แหละผมไม่แน่ใจแต่หลักๆเขาอยู่ในกรุงเทพนี่แหละ เขาก็ตีแบบ กับกลุ่มแฟนเขา มันเป็นอาจารย์รุดอยู่ในกลุ่มแฟนเขาเหมือนกัน ที่เราเนี่ยมีประสบการณ์เยอะจังวะเนี่ย แต่ผมนี่ อยากมาเลยอันนี้เรื่องจริงเลยเรียกผมอาจารย์แนท
อะไรนะ
ผมยัง